โอเคครับผมวันนี้ผมผมไม่ได้มาทำอะไรมาก ผมจะมาล่าแพ็ค Utah Raptor กันนะครับผม ว้าว ความยากมันก็คือ เราต้องใช้ไดโนเสาร์กินพืชในการชนะมันครับผม ดู damage มัน
Zombie Apocalypse.
โอเคครับก็ขอกราบสวัสดี คนดูทุกคนกันด้วยผมอยู่กับผมในช่อง Argenzeno กันอีกเช่นเคยครับผม วันนี้ผมอยู่ในเกม Jurassic World The Game กันนะครับผม อ่า ซึ่งใจที่ผมจะมาทำเกมนี้ครับผม เพราะว่าตอนแรกผมผมคิดว่าผมจะทำให้เลเวลผมเยอะก่อนนะ แต่ว่าผมอยาก cast เกมนี้มากเลยครับผม เพราะว่ามันเป็นเกมที่สนุกนะ เออ แต่มันจะค่อนข้างหลุดบ่อยนิดนึงครับผม แต่มันก็สนุกดีครับผม แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งก็คือช่องผมอ่ะผมจะทำแนวไดโนเสาร์ไปซะมากกว่าแนวเกมไดโนเสาร์นะ เออแนวเกมไดโนเสาร์ไปเลยแหละ เออ ส่วนเกมคลายเครียดกับเกม <laughs> บันเทิงล่ะก็ เออผมจะนานๆลงทีละกัน เออ ผมจะแบบเล่นเกมไดโนเสาร์เป็นหลักนะ จะเน้นไปทาง Jurassic World กับ Ark Mobile เป็นหลักแล้วผม เออ ก็ใครที่เพิ่งเข้ามาก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยผม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับผม โอเคครับผมวันนี้ผมผมไม่ได้มาทำอะไรมาก ผมจะมาล่าแพ็ค Utah Raptor กันนะครับผม ว้าว นี่ครับผมกดที่ battle นะผมนี่ อันแรกเลยครับผมนี่ Utah Raptor ครับผมนี่อันนี้เลยครับผมนี่ ถ้าเราชนะเราจะได้การ์ด Utah Raptor ตัวนี้ครับผม คือมันก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอกเพราะว่ามันเป็นการ์ดธรรมดานะ มันไม่ได้การ์ดมันไม่ใช่การ์ดทองนะ แต่ว่าความยากมันก็คือ เราต้องใช้ไดโนเสาร์กินพืชในการชนะมันครับผม เออ ยากไปไหน ดูแล้วดูไดโนเสาร์กินพืชของผม โอ้โห มีแต่ตัวกากาครับทุกคน มาดู โอ้โห จะไหวไหมเนี่ย ใช้ได้แค่ตัวเดียวด้วยทุกคน เอาไงดีวะ ดู damage มัน <laughs> โอ้ เสียงดังแน่เลย เดี๋ยวขอเบาเสียงก่อนนะทุกคน โอเค เอาไงดีอ่ะ อืม ชาร์จไปก่อนแล้วกัน โอ้โคตรยาก คือตัวผมมันยังไก่กาอยู่เลย ดู damage มัน เอื้อ เฮ้ย เกินไป เฮ้ย ถ้ามันตีสองมาผมจะตายปะวะ โอเค ผมกลัวมันตีสองนะ มันมีสอง มันตีสองไหม นั่น ว่าละ เอื้อ โอ้โห ผมจะตายแล้วทุกคน ยังไงดีวะ ตีห้ามันจะตายไหมอ่ะ เออ เดี๋ยวผมขอไปคำนวณแป๊บนึงครับทุกคน แล้วเจอกันก็ได้กลับมาแล้วนะ
โอเคครับผม
ซึ่งที่หลังจากที่ผมคำนวณมานะ คือโอกาสชนะไม่มีเลยครับผม
Oh no!
แต่มันมีโบนัส damage อยู่นะ ไม่รู้มันจะถึงหรือเปล่านะ เออ ตาหน้ามันน่าจะมีสามนะ ผมจะให้มันตีมาอีกสามครับผม อ่ะ เพราะว่าเราไม่น่าตายอยู่แล้วผม ถ้ามันตีหนึ่งมานะ เอาไม่กัน เอาไงดีอะทีนี่ โอเคครับผม วันนี้เมื่อกี้มันไม่ได้ตีนะ เออ คือเมื่อกี้ผมไม่ได้หลุดอะไรหรอก คือโปรแกรมอัดวิดีโอมัน มันตัดไปอีกแล้วอะผม เออ ก็ขออภัยด้วยครับผม โอเค คือผมกลัวว่ามัน มันจะกันน่ะ มันกันหนึ่งผมตีไม่เข้าแน่เลย อ่ะผมเสี่ยงดวงแล้วกัน ถ้ามันกันหนึ่งคือ โอ้ อะไรวะ มันไม่น่าตายทุกคน เอ้ย ตายเฉย เอ้ย โอ้ ผมนึกว่าไม่ตาย โอ้โห ชนะผมก็จบไปรอบแรกครับผม โอ้โห นึกว่าไม่รอดซะแล้ว โอ้โห ใจหายแวบเลยทุกคน เออ ถ้า ถ้า ถ้าแพ้ไป ไป ไปใน ไปในสามรอบ ถ้าเราแพ้คือเราต่อไปไม่ได้นะทุกคน โอ้โห ใจหายแวบเลย โอ้ ครั้งนี้มันให้ใช้ <laughs> สองตัวทุกคน แล้วดูผมมีแต่ตัวไก่กา โอ้โห โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวผมขอไปอัพตัวละครแป๊บนึงครับทุกคน อัพ อัพคอยาวแล้วกัน โอเค โอเค เลเวลยี่สิบแล้วนะ นี่ขอยาวครับผม มา อืม คิดหนักเลยนะเนี่ย ดู damage มันสิ โอ้ ดูอโลสา อโลซอรัสด้วย อโลซอรัสกับ กับอีกตัวนั้นชื่ออะไรวะ อ่านยากชิบหายเลย เออ ก็ขออภัยด้วยที่ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก ก็บอก บอกหลายคลิปแล้วว่าผมไม่ใช่คนเก่งภาษาอังกฤษนะ แต่พออ่าน ก็พออ่านออกสำหรับบางตัวนะ อืม โอเค ถ้างั้นผมจะเอาตัวนี้ไปแทงก่อนละกัน แล้วใช้คอยาว โอเค ดู damage มัน ดู damage มัน เออ damage มันก็เบากว่าตัวที่แล้วนี่หว่า โอเค ตีมา ตีอะไร โอ้โห ตีสอง โอ้ชิบหาย ตายไปเนี่ย เอ้ย ผมผมตีมันไม่น่าตายอ่ะ ไป กันสองไป กันสองไปก่อนนะ มันมีสองนะ เออ ตีสอง เออ อืม ผิดกัน ผิดกัน โอเค เอาไงดีวะ ตีสี่มันจะตายไหมอ่ะ อืม อ่ะให้คอยาวเก็บแล้วกัน ไอ้ตีสี่ไป ไม่น่าตายนะทุกคน เอาตายเฉย เอ้ย โอ้ ผมคำนวณผิดทุกทีเลยอะไรวะ <laughs> ผมนึกว่ามันแบบไม่ตายนะเนี่ย โอเค ไม่เป็นไรครับผม โอ้ ตัวนี้ damage อย่างเยอะ เออ ไม่เป็นไรลูกพ่อ ยังเหลือคอยาวอยู่ โอ้ คอยาวก็ damage น่ารักเกิน โอเค อ่ะ ผมจะให้มันตีสามแล้วกัน ตีสามมา ตีสี่ เออ ไม่เป็นไร เออ โอ้โห คอยาวจะสู้ได้ไหม คอยาว โอเค เสียงดวงแล้วครับทุกคน ตีห้าจะไหวไหม น่าจะไหวแหละ เออ คอยาวปุ๊บ สะบัดคอ เออ โอ้โห ไหวเฉยครับทุกคน โอ้ นึกว่าจะไม่ไหวแล้ว โอ้โห ก็จบไปในรอบที่สองนะครับ เออ โอ้โห แพ็คนี้โคตรลุ้นอ่ะ คือผมมีแต่ไดโนเสาร์ไก่กับกาลาเล่ครับผม นี่ดูได้ผม ผมมีไดโนเสาร์ตัวอะไรบ้างอะ นี่นะ เนี่ยมีไอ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 จระเข้ที่มันมาเป็นหัวแบบนี้ครับผม แล้วก็ไทรเซอร์ทอปไอคอยาวครับผม แล้วก็นก นกอีแรงครับ แล้วก็ตัวนี้คือชื่ออะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ อ่าอารันควานะ แล้วก็เอโรติตันนะ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยครับผม เออ แล้วก็ตัวนี้ครับผม โห ตัวนี้คล้ายแกลินิมัสเลย แต่ไม่ใช่ครับผม โอเค แล้วก็ตัวนี้ครับผม คือมีแต่ตัวไก่กา เอาง่ายๆ เออ ก็ขอ ถ้า <laughs> ถ้าแพ้ก็ขออภัยด้วย ผมก็ ผมแค่มาเล่นให้ดูเฉยๆอะ เออ โอ้โห ผมนี่อย่างชอบเลยทุกคน ดู damage มันสิ เอาไงดีวะ โอ้โห เกมนี้มันค่อนข้างจะใช้หัวสมองพอสมควรครับผม คือมันต้องใช้การคำนวณไงว่า เออ damage เราจะพอหรือเปล่า เออ มาตีเท่านี้เราเรากันเท่านี้เราจะตายหรือเปล่าอะไรแบบนี้ครับผม เออ โอ้โห รอบสุดท้ายแล้วมาอย่างตึง ดู damage มันยี่สิบเก้า สามสิบเอ็ด ดูเพลินๆแบบนี้มันดูมันเหมือนไม่ไม่ใช่อะไรใช่ไหม เออ อืม แต่ว่า อืม ตัวเรามันแพ้ทางไง แล้วดูในในเสากินเนื้อชนะกินพืช มันเดี๋ยว damage มันก็เพิ่มครับทุกคน damage เพิ่มมันเท่าไหร่ไม่น่ารู้ว่าผม โอ้โห ดูดีโลโพซอรัสกับ กับไคไพไพโรแรปเตอร์หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจผมอ่านผิดก็ขออภัยด้วยผม เออ น่าจะไพโรแรปเตอร์แหละ เออ ดีโลครับผม โอ้โห เป็นตัว โอ้โห โคตรเท่เลย ในเกมนี้ดีโลโคตรเท่เลยนะซะ เออ ถ้าไปเล่นไป โอเคครับผม ก็โม โมจนเจ้าสองตัวนี้ก็มันได้ ได้อะไร มัน มันได้ ไอ้ ไอ้นู้ว่าเขาเรียกอะไรอ่ะ cooldown เออ cooldown การใช้งาน เออ cooldown การใช้งานมันก็ได้แล้วครับผม เออ ก็โมเยอะไปหน่อย ขออภัยด้วย ไม่ได้โม้แหละ ก็อธิบายให้ฟังนะ เออ สับมือใหม่นี่ โอ้โห โคตรเท่ ดู ดูตอนแผงคออ่ะ เออ เกมนี้โคตรเท่เลย ดูตอนมันยิง ตอนมัน ตอนมันแบบ อะไรอ่ะ ตอนมันยืนธรรมดา เออ ตอนมันยืนธรรมดา มันเหมือนไม่มีอะไรครับผม ตอนนี้มันแบบ โอ้โห โคตรเท่ โอ้ แล้วดู damage มัน โอ้พระเจ้า สี่สิบสี่ อีกตัวหนึ่ง สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด เดี๋ยวมันพุ่งไปห้าสิบไปเปล่าเนี่ย โอ้โห โอเค ตีหนึ่งมา เดี๋ยวตีสองเลย ขอร้อง โอ้โห เอื้อ โอ้โห เกือบตาย มา ตีสองมา เราจะพยายามยื้อเวลาครับผม เออ ตีสอง บล็อก เออ มา โอเค damage จะพอปะวะ ขอให้พอเถอะ สาธุ อ่ะ พอ พอ พอเฉยครับทุกคน ปึ๊บ เออ ไปสิ ไอดีโล แม่จะมาสู้กับไทเซอร์ท็อปเหรอ เฮ้ย ตัวนี้เหมือนไอเหมือนเหมือนทูดอนเลยว่ะ เออ แต่ไม่ใช่ผม โห ตีมาถึงตีหนึ่ง เออ ตายเลยครับทุกคน ไม่เป็นไรครับผม เมื่อกี้มันมีสี่นะ มัน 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 มันเท่าไหร่อ่ะ มัน มันตีหนึ่ง เอ้ย เมื่อกี้มันมีสามป่ะ เออเมื่อกี้มีสามมันน่าจะกันสองทุกคน โอ้โหแล้วดู damage มันสี่สิบเจ็ดโอ้พระเจ้า อ่ะผมกันสามนะ มาตีสี่มาตีสามก็ได้มาตีสี่ดีกว่าแต่ว่าตีสี่เออโอ้โห แม่เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาลง พี วี พี ให้ดูครับผมแต่วันนี้มาล่าแพ็คละกัน เออโอเคครับผมไปนอนครับผมไปนอนไพโรแรปเตอร์ไปนอนนี่อึ๊บสะบัดคอปึ๊บปึ๊บปัง โอเคก็จบไปในรอบที่สามผมโอ้โหชนะได้ไงครับเนี่ย โอ้ นี่คือขนาดมีตัวไก่กานะเนี่ยอืมนี่นะโอ้แพ็ค Utah Raptor ครับผมนี่ได้ อะไรนะซิลมาหนึ่งร้อยซิลเงินมาห้าสิบผม เนื้อมาแปดพันห้านี่ครับผม Utah Raptor โอ้โห โคตรเท่ครับผม เออ จะเท่ไปไหน มา นี่นะปลดล็อกเลยเมื่อกี้หกกดไม่ทันนี่ครับผมนี่ Utah Raptor ตัวนี้เลยครับผมนี่ โอเค เออผมก็มีตัวนี้ผมแพ็กกินะ แพ็กกิแต่ผมยังยังไม่ได้โนทีครับผมโอเค ก็ประมาณนั้นนะผมคลิปนี้เดี๋ยวคลิปมันยาวเกินไปแล้วกันผมคิดว่า ช่วงนี้ผมจะทำคลิป อาจจะไม่เกินสิบนาทีครับผมก็ใครที่ชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกันด้วยผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเอง โอเค ก็ช่องผมจะทำแนวไดโนเสาร์นะก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับ